เกิดผมจีบน้องก็เป็นนักพากย์เลยนะฮะ
ครับผมภาคอะไรครับ
พากย์ผู้เยาว์
แล้วน้ำสลัดเนี่ยมีตั้งหลายรสชาติแบบไหนขายดีที่สุดครับ
แบบว่ารักเธอค่ะ
สลัดไฮโซ แหมฟังจากชื่อก็คือ SME สาย healthy แต่จะบอกว่ารายได้ของเขาเนี่ยไม่ healthy ตามนะครับ เพราะรายได้ต่อวันของสลัดไฮโซนั้นเป็นหลักแสนครับ ความปังทั้งหมดก็เกิดจากฝีมือและ passion เกินร้อยของสาวสวยวัย 26 ปี คุณแพร ที่ต่อยอดธุรกิจมาจากคุณแม่ที่ทำมากว่า 2 ทศวรรษ นอกจากวัตถุดิบที่เน้นความสดสะอาด สิ่งที่มัดใจแฟนๆ สาย healthy ให้จึ้งได้ ก็คือน้ำสลัดที่มีให้เลือกละลานตากว่า 20 ชนิดนี่แหละครับ
สวัสดีค่ะ แพรนะคะนันนิชยาวงศ์วัชรกุศลค่ะ เป็นเจ้าของร้านสลัดไฮโซ by คุณหนึ่งนะคะ ค่ะ เริ่มต้นนะคะจากที่รุ่นคุณแม่นะคะทำมาแล้วก็มาเป็นรุ่นเราทำต่อนะคะ เป็นสูตรน้ำสลัดที่มีมาตั้งแต่ดั้งเดิม 20 ปีเลยค่ะ จากที่แพรได้มาทำต่อค่ะ ยอดขายของทางร้านนะคะ ก็เพิ่มขึ้นมาถึง 300% เลยค่ะ
คนอะไร สวยแล้วก็ยังน่ากินอีก ผมหมายถึงสลัดนะครับ <laughs> ที่สำคัญคุณแพรยังประกาศก้องโลกว่า ไม่เคยคิดทำงานประจำ ขอกวาดรายได้ก้อนโตผ่าน iPad มือถืออยู่บ้านแบบชิลๆดีที่สุด ไอเดียฟิตฟีสแบบนี้ต้องให้ทีมสายลับของเราช่วยจับเคล็ดรวยคุณแพรหน่อยแล้วล่ะครับ ทุกธุรกิจต้องการความสำเร็จ และทุกความสำเร็จย่อมมี secret ของตัวเอง นี่คือ SME Secret จับเคล็ดรวย เอาละครับ แล้ววันนี้ครับทีมสายลับจับเคล็ดของเราพร้อมอยู่แล้วครับ 3 ท่านเหมือนเดิมครับ และแน่นอนครับวันนี้ทีมสายลับจับเคล็ดครับจะได้จับเกี่ยวกับเรื่องราวของอาหารการกิน นะครับเพราะว่าเคล็ดของคนนี้น่าสนใจมากๆครับเป็นธุรกิจที่ผมว่าหลายคนก็อยากจะทำเหมือนกัน แต่จะไปถึงความรวยได้อย่างไรครับ นี่คือเจ้าของแบรนด์สลัดไฮโซคุณแพร
อย่ากลัวที่จะเริ่มต้นนะคะ หากคิดแล้วให้ทำเลยค่ะ
นี่อย่ากลัวที่จะเริ่มต้นเขาเรียกว่า DNA ของเด็กรุ่นใหม่ ยากไหมฮะธุรกิจอาหารพี่เปิ้ล
ธุรกิจอาหารยากไหมก็คือทำมา10 กว่าปีแล้วก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ยาก แต่การที่จะทำให้มันกำไรแล้วก็ ให้มันจุดคุ้มทุนแล้วก็คุณภาพแล้วก็
คุณภาพ
คนติดแบรนด์เราได้นานๆต่อไปเนี่ยอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องคิดนะฮะ ไม่ง่ายไม่ง่ายใช่ฮะ
ถ้าพร้อมแล้วนะครับได้เวลาจับเคล็ดรวย เรามี 5 ข้อเหมือนเดิมนะครับ พร้อมไหมครับ ได้เวลาจับเคล็ดรวย
ถึงเวลาที่เหล่าสายลับ SME Secret จะต้องมาจับเคล็ดรวยกันแล้วล่ะค่ะ ว่า 3 เคล็ดรวยของสลัดไฮโซ by คุณหนึ่งคือข้อใดบ้าง
นี่ฮะ 5 ข้อของเราครับ ซึ่งจะมีเคล็ดจริง 3 ข้อเหมือนเดิมครับ อีก 2 ข้อจะเป็นเคล็ดหลอกนะครับ 5 ข้อครับ มีข้อ 1 ฮะ เก็บ Data Analytics เพื่อดู feedback ลูกค้า ข้อ 2 ครับ ใช้เทคโนโลยีใหม่ๆ ในกระบวนการผลิต ข้อ 3 ครับ น้ำสลัด homemade สูตรดั้งเดิม ข้อ 4 ครับทำครัวกลางเพื่อควบคุมคุณภาพการผลิตมากกว่า 5,000 ชุดแล้ว และข้อ 5 ครับ มีแฟรนไชส์ขยายสาขาออกไปสู่ภูมิภาคด้วยฮะอาเซียนของเรา ฝากครับทีมสายลับจับเคล็ดช่วยกันนะครับผม พร้อมไหมครับ และถ้าพร้อมแล้ว เริ่มจับเคล็ดครับ
พี่แอนครับแบบมีสาระครับเชิญก่อนเลย
ก็ <laughs> นึกยังไงก่อนดีกว่า
แรงบันดาลใจ
ตอนที่หนู ได้ คิดขึ้นมาว่าจะทำสลัดอันเนี้ยห
ที่สำคัญเขาประกาศด้วยว่าเขาจะไม่ทำงานประจำฮะ
นูคิดได้ตั้งแต่เมื่อไหร่
ที่เรียนจบมานะคะแพรก็คิดว่า Product ของที่บ้านเราดีเราควรที่จะต่อยอดที่บ้านยังไงได้บ้างค่ะเราก็เลยเริ่มตัดสินใจที่จะลองทำค่ะ
อืม
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วฮะ
26 ปีค่ะ
26ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มีแฟนยัง
มีแล้วค่ะ
มีแล้ว
ทำไม
ใช่ค่ะ
อึกอักอึกอักแฟนชื่ออะไรครับงั้นพูดหน่อยแฟนชื่ออะไรฮะแฟนชื่ออะไรฮะ
ชื่อบอสค่ะ
อ๋อโอเคแสดงว่าไม่มีคนอื่นเขาช่วยอะไรไหม
เขาไม่ได้โดดเดี่ยวนะฮะ
แล้วเลิ่กลั่กทำไมพูดเรื่องแฟนเลิ่กลั่กไม่หน้าสายตลอดเนี่ยคืออะไร
ไม่ใช่
เขินเขินค่ะ
พี่ทีแรกนึกว่ายังไม่มีพี่ถามให้น้องพี่
เมื่อกี้ในหัวผมเนี่ยผมจะชงไปชาบูแล้วชวนไปกินชาบูแล้ว พอพี่เปิ้ลถามปุ๊บผมไปต่อไม่เป็นเลยผมจบแล้วมุกผม
จบแล้วจบแล้วจบแล้ว
เตรียมมาแล้วจบแล้ว
ร้านชาบูปิดหมดเลย
จบแล้ว
จุดไหนครับที่เรามาคิดว่าเฮ้ยเราจะต้องพัฒนาทั้งระบบในการที่จะขยาย ธุรกิจของคุณแม่ครับ
ค่ะ ก็เริ่มต้นเลยนะคะคุณแม่ไม่ได้มีช่องทางการออนไลน์เลยค่ะเราก็เลยคิดว่าช่องทางออนไลน์เนี่ยเป็นอะไรที่เราต้องทำ
ทำไมไม่แหวกอย่างอื่นมีตั้งเยอะแยะความรู้เรื่องแบรนด์ก็มีอยู่กับตัว
เออ เออ ใช่
ทำไมไม่ไปทำแฟชั่นหน้าตาก็ดีอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แต่ในมุมของแพรค่ะอีกมุมนึงเราเห็นความตั้งใจของคุณแม่ค่ะที่ตั้งใจทำมานานนะคะเราทุกอย่างก็ไปได้ดีเรื่อยๆเรารู้สึกว่าเราสามารถต่อยอดได้ค่ะ
เริ่มที่พี่แอนครับ
3แล้วกันค่ะน้ำสลัด homemade สูตรดั้งเดิม
3 โอ้โห
ทำมานานแล้วอะไรอย่าง
นะฮะงั้นข้อ3ครับนะฮะน้ำสลัดฉบับ homemade สูตรดั้งเดิมคือเคล็ดจริงหรือไม่จริงครับ
เคล็ดจริงค่ะ
เป็นเคล็ดจริงนะฮะ
ต้นน้ำสลัดของที่ร้านนะคะมีทั้งหมดตอนนี้ประมาณ20สูตรนะคะ น้ำสลัดเนี่ยก็เป็นสิ่งที่คุณแม่คิดนะคะคิดค้นสูตรแล้วก็ทำมาตั้งแต่ดั้งเดิมอันนี้เป็นสิ่งที่เราอยากรักษาไว้ค่ะความ homemade ยังไงก็คือเสน่ห์ของอาหารค่ะ
พี่ท็อปครับ
ครับ
คิดว่าข้อไหนคือเคล็ดจริงฮะ
ก็เราดูแล้วเนี่ย character เขาเป็นคนรุ่นใหม่ แล้วก็เรียนมาทาง branding ด้วยเขาน่าจะมีวิธีคิดวิธีการวางแผน แบบเด็กรุ่นใหม่เก็บข้อมูลใช้โซเชียลมีเดียผมว่าน่าจะเป็นข้อหนึ่ง
ข้อหนึ่งนะครับเป็นเคล็ดจริงหรือไม่จริงครับ
ข้อหนึ่งนะคะเป็น เคล็ดจริงค่ะ
โอ้ ตามที่พี่ท็อปบอกเลยไหม
ใช่ค่ะ ในมุมมองของแพรค่ะเราต้องวิเคราะห์ลูกค้าลูกค้าชอบอะไรไม่ชอบอะไรค่ะลูกค้าอยู่ละแวกไหนมากที่สุดของกลุ่มลูกค้าเรานะคะเราก็จะมีอนาคตอะค่ะที่สามารถวางแผนได้ของธุรกิจเรา
อ๋อนะฮะ1กับ3ถูกต้องแล้วนะครับผมเหลือครับพี่เปิ้ลครับ2 4และ5ครับอันไหนคือข้อเคล็ดจริงครับ
ไอเดียของเขาเนี่ยเขาจะขยายที่แม่ทำโตเข้ามาที่นี้ไปถึงระดับโลกเพราะฉะนั้นไปถึงตรงนั้นไม่ได้เลยถ้าไม่ใช้เทคโนโลยีในการผลิตเข้ามาช่วยพี่เปิ้ลเชื่อว่าเป็นข้อ2นะการใช้เทคโนโลยีใหม่ในการผลิต
ข้อ2ครับพี่เปิ้ลตอบมาใช้เทคโนโลยีใหม่ๆในกระบวนการผลิตเป็นข้อ ที่เป็นเคล็ดจริงหรือไม่จริงครับ
ข้อที่2นะคะเป็น เคล็ดจริงค่ะ
ใช้เทคโนโลยีใหม่ๆในกระบวนการผลิตด้วยเพราะฉะนั้นครับได้เวลาที่เราจะเห็นของจริงแล้วครับว่าโอ้โหสลัดไฮโซเขาหน้าตาเป็นไงแล้วน้ำสลัด20 แบบยังไม่เคยเห็นเลย เป็นยังไงครับเอาของเข้ามาดูหน่อยแล้ว แล้วถามคุณแม่หน่อยนะฮะทำไมลูกสาวถึงน่ารักขนาดนี้คุณแม่ฮะ
น่ารักแล้วเหรอคะ
แม่ครับ สายตามันหลอกกันไม่ได้ครับผม ถ้าเกิดผม จีบน้องก็เป็นนักพากย์เลยนะฮะ
ครับผมพากย์อะไรครับ
พากย์ผู้เยาว์พากย์ผู้เยาว์ โอ้ยเดี๋ยวเชิญทั้งสามท่านหน่อยดีกว่าครับมาใกล้ๆเลยนะโอ้ นะมาช่วยห้ามผมหน่อยพี่ มาคุมความประพฤติผมตรงนี้หน่อยช่วยหน่อย
หมั่นไส้มัน กระลิ้มกระเหลี่ยกระทั่งลูกสาวเดี๋ยวยาวไปถึงแม่แล้ว
คุณแม่สวยขนาดนี้
ขอลองหน่อยนะเพราะปกติเป็นคนชอบแบบนี้นะฮะ จิ้มนะครับจิ้มลงไป
โอ้โห เยอะขนาดนั้นเลย
จุกจุกจุก
ทิชชู่ทิชชู่
แป้งที่ห่อ เหนียวนุ่มมาก น้ำจิ้ม โคตรอร่อยเลยอ่ะ
โอ้ย
อ้าวเดี๋ยวต้องลองบ้างนะ
ผักลองดูสิ
ลองบ้างลองบ้าง
ผัก
โอ้
นี่นะฮะ
ยอมตายที่น้ำจิ้มเลยฮะ
มันคือแบบมันคือสลัดมันไม่ใช่แค่ผักสดมันไม่ใช่แค่วัตถุดิบดีแต่ว่าน้ำสลัดมันต้องได้ใจด้วยนะ
สุดเลยสุดเลย
อร่อยมาก
มันเกี่ยวกับเรื่องอะไรฮะคุณแม่ครับหมายถึงว่าตัวเนื้อแป้งเองด้วยแล้วก็การแช่อะไร
ใช่ค่ะก็จะมีแบบกะเวลาในการจุ่มน้ำก่อนที่จะเอามาห่อคือค่อนข้างละเอียดมากๆค่ะกว่าจะได้แต่ละคำใช่ค่ะ
เพราะบางที่นะไอ้แป้งที่ห่อนะแข็งกรอบบ้าง หรือไม่ก็ย้วยขาดเป็นกระดาษทิชชู่
เอาละโอเคครับผมทีนี้ผมจะบอกว่าเรายังมีข้อที่ติดค้างกันไว้อีก2ข้อเนาะนะครับที่เป็นข้อไม่จริงนะฮะนะครับมาดูกันหน่อยดีกว่าเพราะว่าก็มีความน่าสนใจเหมือนกันข้อที่เป็นข้อหลอกนะครับแล้วก็ไม่ได้มีใครทายนะครับก็คือข้อที่เป็นครัวกลางเพื่อควบคุมคุณภาพการผลิตมากกว่า 5,000 ชุดมาอีกข้อหนึ่งครับก็คือมีแฟรนไชส์ขยายสาขาออกไปภูมิภาคอาเซียน
ค่ะอนาคตที่เราอยากทำอะค่ะเราก็อยากทำให้น้ำสลัด homemade ของเราสามารถส่งออกได้นะคะ
จะทำเป็นผงเติมน้ำ
ใช่ค่ะอนาคตนะคะ
ทำเป็น freeze dry
คือณตอนนี้เนี่ยที่เท่าที่เห็นนะฮะ main หลักยังเป็น ช่องทางการขายก็คือออนไลน์ ซึ่งอีกหน่อยถ้าเพิ่มมาเป็นออฟไลน์ด้วยนะฮะไม่ว่าจะเป็น Modern Trade หรือว่า ร้านค้าอะไรต่างๆถ้าแบรนด์มันติดแล้วเนี่ยผมว่ามันไปถึงจุดนั้นเนี่ยไม่ยากเลย
กลุ่มลูกค้าวัยรุ่นที่เขาชอบออกกำลังกายหรือการเข้าไปสู่แบบในฟิตเนสต่างๆขยายช่องทางให้มันได้กว้างมากขึ้นผมว่าก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจแล้วก็น่าจะทำ
แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือบทบาทสังคมจากแม่สู่ลูกมันจะมี story มีเรื่องเล่ามีอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำให้ value ของสินค้าเนี่ยมันดูแบบมีคุณค่า เราตั้งใจทำด้วยใจหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะจากครอบครัวเล็กๆแล้วก็ทำมาสู่ธุรกิจรุ่นต่อรุ่นแล้วกลายเป็นแบบว่า ทำให้ ขยายเป็นมูลค่าเพิ่มซึ่งเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็ตรงกับนโยบายของรัฐบาลนะคะ
ขอบคุณล่วงหน้าเลยค่ะ
แต่นอกจากนี้ครับสำหรับใครที่อยากจะลองสลัดไฮโซบ้างครับช่องทางการขายของเรายังไงฮะ
ช่องทางการติดต่อของทางร้านเรานะคะก็จะมีทาง Facebook นะคะ IG ค่ะแล้วก็ลูกค้าสามารถทักมา LINE แอดนะคะ @สลัดไฮโซได้เลยค่ะ
นะฮะโอ้โหนี้ต้องบอกว่าสุดยอดมากๆเราเห็น passion ของวัยรุ่นโอ้ต้องบอกว่าสุดยอดมากๆนะครับวันนี้ก็เลยต้องขอบคุณด้วยนะฮะสำหรับการมาร่วมรายการของเรานะครับขอบคุณสลัดไฮโซครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
เลยนะฮะเดี๋ยวมันขาดไม่ได้ครับขอบคุณทีมสายลับจับเคล็ดของเราครับทั้ง3ท่านเลยพี่แอนพี่ท็อปแล้วก็พี่เปิ้ลครับขอบคุณมากครับ อย่าลืมครับอย่างที่บอก ถ้าอยากจะรู้เครื่องไม้เครื่องมือของสสว ลองดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน SME Connect ไปใช้กันดูได้ครับ ติดตามข้อมูลเพิ่มเติมที่ Facebook Osmep สสว หรือเว็บไซต์คลิกที่ www.sme.go.th ส่วนถ้าคุณอยากได้โค้ชอยากได้คำปรึกษาดีๆของสสว ง่ายๆครับ กดที่หมายเลข 1301 คุยกับ call center ของสสว ได้เลยครับ สุดท้ายต้องขอบคุณครับสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลาง และขนาดย่อมสสว ครับที่อยู่คู่กับ SME ไทยของพวกเรานะครับ และนี่แหละครับก็คือทั้งหมดของ SME Secret จับเคล็ดรวยในวันนี้
SME สลัดไฮโซเนี่ยนะคะ ชอบความ หลากหลายทางรสชาติที่เขามีน้ำสลัดให้เลือกเป็น 30 กว่าอย่าง เป็นจุดเด่นของเขาเลย ต่อยอดธุรกิจจากธุรกิจครอบครัวนะคะ ที่เป็นธุรกิจแบบครอบครัวจริง ๆ คือขายแค่มีหน้าร้านแล้วก็คุณแม่ก็ทำขายไปแค่นั้นเองนะคะ แต่ว่าเอามาทำตลาดออนไลน์ได้ปังมาก แล้วก็ดีกว่ารุ่นพ่อรุ่นแม่ค่ะ 3 แล้วกันค่ะ น้ำสลัด homemade สูตรดั้งเดิม
3 โอ้โห
ทำมานานแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ที่เราอยากทำอะค่ะเราก็อยากทำให้น้ำสลัด homemade ของเราสามารถส่งออกได้นะคะ
จะทำเป็นผงเติมน้ำ
ในเรื่องธุรกิจมีเขาอยากจะโตให้เป็น global เลย เขาอยากจะเติบโตแบบว่าให้ขายไปต่างประเทศได้ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยทางสสวเรามีศูนย์บริการคือเรียกว่า SME Access เป็นข้อมูลที่เรายกบริการจากออฟไลน์เป็นออนไลน์ แล้วก็เชื่อม e-commerce marketplace นะคะ รวมทั้ง Modern Trade ทั่วประเทศเลยนะคะ ก็จะทำให้สินค้าของ ทางน้ำสลัดไฮโซเนี่ยเป็นที่รู้จักกันไปทั่วประเทศและก็ทั่วโลกมากยิ่งขึ้นนะคะ เป็นไปตามความฝันของน้องเขา สสว ผ่าทางตันให้คุณได้ ไม่ว่าจะมีปัญหาติดขัดอะไรใด ๆ เกี่ยวกับธุรกิจ SME นะคะ เข้าไปดูข้อมูลได้ที่ Line Official @SME Connect ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะคะ หรือจะดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน SME Connect ก็ได้ค่ะ สสว เคียงข้าง SME คู่คิดที่ดีของผู้ประกอบการไทยนะคะ